พ่อ วันนี้ ยังรอ ลูกให้ พ่อแสน ดีใจ ลูกชาย จงนึกถึงพ่อ ให้ความจริงใจ ให้ความรักลูก อย่าลีลอ พ่อให้ ลูกหมดแล้วเนอ ตอบแทนคุณพ่อ มั่งเถิดลูกเอ๋ย พ่อคนนี้นั้นมีแต่รัก เฝ้าฟูมฟักรักลูกเต้าก็เฝ้าถนอม ดูแลท่านดูแลลูก ทุกพ่อก็ยอม ตกใจใจหายแวบไปแล้ว ระวังไฟดูดกันเนอะ จะสาธุ เงย เอ้ยเงย ว่าจะสาธุ ยก บรรยาย มาขยายตามบาลี ชีวิตเรา นั้นก็มันไม่แน่คนเรารวนแต่ แน่ต้องรอตาย ต้องตายดังว่า ช้าหรือไว ทั้งหญิงหรือชาย จงบอกทีถึงร่างถูกขยี ความดีนะยังอยู่ จะได้ นะคู่ วันสุขี ชีวิตเรานั้นก็ทนมัน ไม่แน่ รวนเกิดแก่ แน่นะเจ็บตายเป็นของอยู่ที่ดังพ่อชมจากไป วันนี้ท่านมวยชีวี และดับขันลง จะได้ลืมเรื่อง เป็นเมืองร้างถึงอนิจจัง ถึงอนิจจาก็ตายแล้วสุน เปล่า ไม่เข้าท่า ว่าสังขารา นั้นไม่ยืนยงในสำหรับเป็นของแม่ทอ ระนี้ก็นี่มันไม่มีดี โยมก็อย่าไปลงนะคำเจ็บไข้ วายชีวงโยมก็อย่าไปลง พังวงยินดี อันความชราก็นี่ว่าเขามาแล้ว ก่อนผ่องแผ้ว งามสดสี กับขาดแก้วไปทั่วอินทรีย์มันไม่ดีก็เหมือนดังก่อนมา ร้องข้ามกาย ว่ากายเอ้ย เอ้ย ร้องข้ามกาย ว่ากายเอ้ยอย่าแก่เลย นะกายจากายก็ชะแล ลงแก่ชรา โท ที่ว่า ลาตีการ นี่จะร้อง นะถามผม ว่าผมเอ่ย ยังออกเอ่ย นะเกตีผมก็ ว่างอกเต็มเต็ม ทุรี นี่เต็มเกตี นางเสียใจพัน ร้องถามฟัน ว่าฟันเอ่ยอย่าหักเลย นะจอมควันฟันก็ แคลนคลอนลงทุกวัน ไม่มีได้มันจริงจังกันเชียวว่าอันเนื้อหนัง ว่าของเรา เคยใสสดบางอย่างหรือก็หด บางอย่างนะก็เหี่ยว นังหุ้มเนื้อนุ่งนังกันเชียวไม่น่าแลเหลียวไม่นางแลมอง อันกายนี้ชนะ พี่คนก็ดูมันขาด มันทนนะไปเสียทุกทา ตาสองข้าง ทางซ้ายขวา กับเป็นฟ้า อยู่อาจริง อีหูตึง คอยตึงหนัก ใครถามใครท้าไม่ค่อยได้ยินนะจมูกเคยหอมดมดอมได้กิน มันขับกายตินพัวกลา ระพางนี่แหละโยมเอ้ยสีกา ประสบ จะได้หยิบยกเนเอามากล่าวอ้างกลัวโยมผู้ฟัง จะได้ไม่เหงาวันนี้หลวงพระ นั่งเท หวังบรรเทา ให้โยมเลิกมัวเมาก็นั่นในทางโรกี โรกีสมบัตินายอมขาดกระจายเมื่อเราลมตายเอาอะไรไม่ได้สักอย่างรับยศเงินทองก็นับเป็นของกลางๆเอาอะไรไม่ได้สักอย่างจนติดกายา ไปปักบางคนเป็นจอมพลและนายพันมีมิตรบริวารพร้อมรังน้องงา อนุอน่อยก็เลือว่าลอยคณาก็เดี๋ยวก็มาที่มาวัดตะโกโรโก นี่เป็นสัจจริง แห่งคำพระพุทธนามลดต่อผุดชั่วดีนะมันก็โผ ถ้าหากเราพลาดประเดี๋ยวจะมา จุโน จะพาเล่าโพ ว่าเราโพ ลงกระทะทองแดงนี่แหละโยมเอ๋ย นโยมจ้าตอนนี้ชีวิตให้เร่งจงเข้าวัด มุ่งเอาพระรัตนตรัยนี้เป็นเครื่องประดับสำหรับกาย สิ่งทานให้มีทั้งไว้ ในมือ มาถึงที่สุดนะใครจุดความจริงโยมจะได้นำสิ่ง ที่ตนนับถือออกมาแสดงที่แจ้งระเบิดให้คนที่ชื่อเจ้าเวรนายกรรม องค์พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยเข้าข้างใคร ยอมรักษาไว้คนไหนมีใจเป็นธรรมในถ้าทำชั่ว ประเดี๋ยวพาตัวไปตกตาม อีกหน่อย ต้องไปเดินหน้าความ เหมือนหอยโข่ง หอย แข็ง ก่อนอื่นขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนและก็พระอริยสงฆ์เจ้า ขอถวายความเคารพพระมหานาคะทั้งสี่ ตลอดพระลำดับทั้งหลายทั้งปวงที่มาร่วมในการทำสังคายนา เพื่อเป็นบุญอุทิศให้กับคุณพ่อชมโนสูงเนิน ผู้แตกตายทำลายขันธ์ วันนี้ซึ่งมีภรรยาก็คือคุณโยมสาธินีณโนสูงเนินนะพร้อมด้วยบุตรก็คือคุณโยมณทศพลโนสูงเนินผู้เป็นต้นเป็นประธาน ในการทำสังคายนาก็คือการรวบรวมร้อยกองเอาคำสั่งคำสอน อย่างที่พวกเราเข้าใจนั่นคือการทำแจง ฉะนั้นการทำสังคายนาหรือว่าการทำแจงนั้นมีความสำคัญอย่างมาก หน้านอกบอกความงามส่วนหน้าในนั้นบอกซึ่งคุณงามความดีวันนี้ เป็นหน้าที่โดยเฉพาะของคนที่เป็นบุตร มีความสำคัญอย่างมากในการคาบเกี่ยวในการประเพณีนิยมทำแต่โบราณอาจารย์ เป็นกุลบุตรนั้นถือว่าบิดามารดาเป็นผู้ที่ให้มาตั้งแต่เกิดหรือกำเนิดเกิดกายไม่มีชีวิตมีลมหายใจ บั้นปลายชีวิตของคนเป็นพ่อเป็นแม่นั่นคือสิ่งที่ลูกนั้นสมควรทำนั่นก็คือทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เป็นการปิดตาพ่อปิดตาแม่ยามที่ท่านลารับจากสังขารลงไป คนบางคนจะดี ไม่ได้ดีที่ลาภยศ เพราะเมื่อไหร่ถ้าเราหมดยศมันจะพยศแล้วก็หมดดี คนเรานั้นจะดีไม่ได้ดีที่ทรัพย์สมบัติ เพราะถ้าหมดทรัพย์สมบัติแสดงว่าคนคนนั้นมันก็จะหมดดี แต่คนเรานั้นจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำจะสูงจะต่ำมันอยู่ที่เราทำตัว เมื่อวันหนึ่งที่เราทำตัวอย่างไรปลูกฟักทองเราก็จะได้ผลฟักทอง ปลูกต้นลำไยปลูกต้นมะไฟเราก็จะได้ผลสิ่งนั้นเป็นการตอบแทนก็เหมือนดังคุณพ่อชมที่ท่านปลูกเอาไว้นั่นคือสิ่งที่ท่านนั้นได้อุตสาหะพยายามฟูมฟักกล่อมเกลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มต้นมีชีวิตเติบโตขึ้นมา ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของลูก ถามว่าลูกไม่จัดงานแจงให้กับพ่อได้ไหม ไม่สนใจไม่ใยดีได้หรือเปล่า ได้ ลูกจะทำอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่ลูกกระทำแต่ต่อไปในวันข้างหน้าเราก็ต้องทำใจยอมรับว่า ลูกหลานคนไหนที่ทำดีกับพ่อกับแม่ลูกของตนก็จะทำดีกับเราเช่นเดียวกับเราที่เรานั้นทำเป็นแบบเป็นอย่างให้กับลูกกับหลาน ฉะนั้นถ้าไม่จัด จะได้อะไรพระไม่รู้ แต่ถ้าลูกได้กระทำหน้าที่ของความเป็นลูกจงจำให้ดีนะลูกว่า เราได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกได้ครบบริบูรณ์ ยามพ่อแม่อยู่เราก็ต้องเลี้ยงทางกาย ยามใดที่พ่อแม่เราตายเราก็ต้องเลี้ยงทางวิญญาณกับท่าน เราจะเลี้ยงทางกายจะเลี้ยงทางใจจะเลี้ยงทางวิญญาณขอให้ลูกได้กระทำสักหน่อยเถอะ นี่คือหน้าที่ของลูกที่พระพุทธเจ้าท่านยกย่องเอาไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้การกระทำของลูก จึงได้แสดงผลออกมาว่าวันนี้ ลูกตั้งใจทำหน้าที่ของความเป็นลูกมากน้อยขนาดไหน นี่คือคนที่ดีที่สุด ในโลกนี้ไม่มีใครเทียบได้กับบิดามารดาของเรา ต่อให้ลูกวันนี้มีอายุชนสาเติบโตมา20 30 40 50 60 100 ปี 1000 ปี เชื่อได้เลยว่า ในชั่วตลอดชีวิตของเราในฐานะการกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเกิดเป็นคนนั้น เราจะไม่เจอคนที่รักเราเหมือนดังพ่อคนนี้อีก เราจะไม่ได้เจอคนที่รักเราเหมือนดังมารดาก็คือแม่ของเราอีก ถ้าวันหนึ่งวันใดที่พ่อแม่ล้มหายตายจาก ลูกจะมีเงินสักร้อยล้านพันล้านก็ไม่อาจจะสามารถกู้ชีพชีวิตของพ่อของแม่ได้กลับคืน ต่อให้แม้นวันนี้ลูกมีคู่ชีวิตที่ดี มีลูกมีหลาน มียศถาบรรดาศักดิ์เราจะไม่ได้เจอคนที่รักเราแท้ๆเหมือนพ่อกับแม่เราผู้เสียสละ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชื่นชมเอาไว้ว่า การกระทำวันนี้แม้จะหมดเงินหมดทองมากมายขนาดไหน ลูกเอ๋ย เอ็งอย่าเสียดายนะลูก เวลาที่เราหมดไปในวันนี้เอ็งอย่าเสียดายนะลูก เพราะอะไรล่ะ เพราะคนที่อยู่ ดูแลเราให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นอนโดยปราศจากชีพลมหายใจ ท่านผู้นี้คือคนที่ให้เรามามากกว่าสิ่งที่เราตอบแทนท่านในวันนี้ นี่คือความสำคัญ เพราะฉะนั้นในการทำสังคายนาหรือว่าทำแจงเนี่ย นับได้เลยว่าโยมเป็นบุญที่ใหญ่ และบุญอื่นๆเนี่ยจะมาเทียบเท่ากับบุญแจงหรือว่าทำสังคายนาเนี่ย ยังถือว่าเทียบไม่ได้ บุญในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าแก่นของบุญมีด้วยกันแค่5บุญพระเคยบอกโยมหลายครั้งแล้ว หนึ่งเลยก็คือบุญสร้างพระอุโบสถ ลูกหลานญาติมิตรคนไหนสามารถสร้างพระอุโบสถสักหนึ่งหลังได้มีส่วนเอี่ยวในการสร้างพระอุโบสถสำเร็จได้ สามารถประกอบกิจทางพระพุทธศาสนาได้ประดุจดังลูกคนนั้นได้บูชาพ่อบูชาแม่ เพราะอุโบสถนั้นจะทำให้คนธรรมดานั้นได้เป็นสมณะ ทำให้สมณะนั้นสามารถดำรงคงการปฏิพฤติปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานจึงมีอานิสงส์ที่สูง บุญอย่างที่สองก็คือบุญบวชลูกบุญบวชหลาน ใครที่มีลูกใครที่มีหลาน ส่งมาบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาจะบรรพชาบวชเป็นสามเณรหรือจะอุปสมบทบวชเป็นพระ เหมือนอย่างวันนี้ลูกเณรถือว่าเป็นลูกๆหลานๆของบ้านนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเราได้บรรพชาอานิสงส์ให้กับผู้ตายนั้นถึง8 กัป นี่คืออานิสงส์ใหญ่ ซึ่งบุญอย่างอื่นมันไม่สามารถจะมาเทียบเท่าประมาณของบุญบวชได้จึงนิยมกันเอาไว้ว่าเวลาที่เรามีศพ ใครจะเป็นบิดามารดาวงศาคณาญาติล้มหายตายจากจึงมีให้การบวชเณรหน้าไฟเอาไว้ เพราะมันมีความสำคัญเพราะบุญบวชสามารถยัง ไม่ให้ต้องไปตกในกระทะทองแดงไม่ต้องไปปีนต้นงิ้ว ไม่ต้องไปอยู่ในอาจมไม่ต้องไปเป็นเปรตสุรกายอย่างนี้เป็นต้น สามารถ วัดเป่าความทุกข์ที่เกิดจากดวงจิตของผู้ตายนั้นได้ ประการที่สองนะประการที่สามบุญที่ใหญ่อีกบุญหนึ่งก็คือบุญกฐิน บุญกฐินเป็นบุญแปลกเป็นบุญกั้นกลางเพราะเป็นบุญที่พระพุทธเจ้าทรงเอ่ยพระด้วยพระโอษฐ์เอง บุญอย่างอื่นพระพุทธเจ้าไม่เคยอ้างขอแต่บุญกฐินนั้นพระพุทธองค์ทรงเอ่ยด้วยพระวาจาของพระองค์เองใครได้ทำนับได้ว่าเป็นบุญกุศลใหญ่ และบุญอย่างที่สี่ นั่นคือบุญฟังเทศมหาชาติเวสสันตรชาดก13 กัน 1,000 พระคาถา ใครภาคเพียรพยายามฟังเทศมหาชาติได้จบครบภายในวันเดียวได้ ครบประกอบด้วย 1,000 พระคาถาบุคคลคนนั้นจะได้เกิดทันพระพุทธเจ้าองค์ที่ 5 ก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่จะได้อุบัติเกิดขึ้นมาหลังจากพระพุทธศาสนาของเราในศาสนาปัจจุบันนั้นครบ 5,000 ปี ดังนั้นบุญทั้ง 4-5 อย่างนี้เรียกว่าเป็นแก่นของบุญ บุญที่สำคัญที่สุดนั่นคือบุญแจงที่พวกเราได้ประดับประดาเกียรติศักดิ์เป็นศักดิ์เป็นสี ทำไมพระถึงต้องพูดเรื่องนี้เพราะมันมีความสำคัญนะ ถ้าโยมทำกันแล้วไม่เข้าใจ มันก็เหมือนตำน้ำพริกเป็นอะไรแม่น้ำมันไม่เกิดคุณไม่เกิดค่าและไม่สามารถจะไปปิดนรกให้กับ วิญญาณของคุณพ่อชมโนสูงเนินได้เลย